ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาคึกคักบ้าง ต้องขึ้นมาเสียงแบบนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจะพาไปดูการซักซ้อมของทีมดารานักแสดงที่เขาจะยกทัพกันไปที่ขอนแก่นเด้อค่ะเด้อในงานเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์ขอนแก่นวันเสาร์นี้พาไปดูคู่จิ้นคู่แรกเลยน้องไมค์กับน้องโบค่ะ
แฟนคลับภัทรลดาถูกใจงานนี้แน่ๆครับ เพราะทั้งไมค์และโบรับประกันจัดเต็มแน่นอน โอ้โห ดูจากตอนซ้อมซะก่อน คู่นี้เขาเตรียมทั้งซีนหวานๆและเจ๊าะๆมาให้ชาวขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงได้สนุกสนานกันทั่วหน้า เพราะนี่คือถิ่นบ้านเกิดของหนุ่มไมค์นั่นเองครับ มีทั้งเพลงฮิตอยากบอกรักในเวอร์ชั่นใหม่แบบสนุกๆ รวมทั้งเพลงฮักสาวขอนแก่น ซึ่งเพลงนี้ไมค์นะครับจะร้องร่วมกับพระเอกบิ๊กเอ็มลิขิตและเอกรังสิโรจน์แม้ไมค์จะไม่ถนัดเพลงนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะมีกำลังใจดีจากสาวโบ ที่มารำให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆ อุ้ยอิจฉาครับพูดเลย
เราจะไปร้องเพลงอะไรคะ
B Family บอกได้ไหมอะ
บอกได้ไหมไม่บอกดีกว่า
ได้ไหมอะ บอกบอกได้อะบอกเขาหน่อยเดี๋ยวเขา
บอกเหรอ
ก็อยากบอกรักอะ ก็อยากบอกรักอะ
ก็ อ๋อโอ้
อันนี้
โห
เพลงอยากบอกรักนะครับ
หลังกล้องนี่หลบกันเต็มเลยนะ ขอดูนะคะ โอละเนอร์ของพี่ไม้เนี่ย
บอแมนบอแมนเพลงนี้ ผมอยากบอกรัก
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ พร้อมไหมคะโอละเนอร์เนี่ย
พร้อมครับโอละเนื้อพร้อมแล้วครับ
ครับผม
ครับก็ขอเชิญชาวขอนแก่นนะครับแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาเบิงเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
เบิ่งน้ำเบิ่งดูเด้อค่ะ
แล้วพอเข้าสองคน
ฮะ
เรามาเจอเราสองคนนะจ๊ะ
แล้วมาเจอเราสองคนนะคะ
นะครับ